อยู่บ้านท่าน ทำไมล่ะ ก็อย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควาย ให้ลูกเจ้านายท่านเล่น ก็จะเป็นประโยชน์ แตนแตนแตนแต่แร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 น สวัสดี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 เพื่อนเพื่อนทาง YouTube ถามทำอะไร คั่วเห็ด ที่เราทำคลิปวันก่อน เห็ดขอน น้อย วันก่อนฝนตกมันก็เลยขึ้น เห็ดอะไรล่ะภาษาสุรินทร์ก็บอกว่า ปะสัดตักแก่ คุณผู้ชมรู้จักไหมปะสัดตักแก่เห็ดตักแก่ ทางสุรินทร์บ้านผมนะ แล้วจะทำอะไรล่ะ ก็จะตำน้ำพริก ตำน้ำพริกแบบไหน ตำน้ำพริกตักแก่ ก่อนอื่นก็ต้องเก็บเห็ดมาแล้วก็ล้างให้มันสะอาดก่อนนะ บ่ แล้วก็ มาใส่น้ำ ใส่พริกใส่กระเทียมใส่ต้นตะไคร้ ใส่ปลาร้าสับ ปลาร้าก็ต้องหมกให้มันสุก เขาเรียกว่าน้ำพริก เห็ดตักแก่ประสาทตักแก่บ้านผม เอาละฮะ แล้วอร่อยไหมล่ะไม่รู้ <laughs> เฮ้อ มันต้องคั่วให้มันสุกก่อนสุกแล้วให้มันแห้ง มันถึงจะออกหอม เราจับทำมือข้างเดียว และอีกส่วนหนึ่งเราก็ เป็นช่างกล้องด้วย ยา ถ้าพูดตามความเป็นจริงแล้วเราก็ยืนอยู่ตรงนี้มาสิบกว่าปีแล้ว เนี่ย เราปรุงตรงนี้มาสิบกว่าปีแล้ว <laughs> ถ้าไม่แน่จริงก็อยู่ไม่ได้ โอ้ พูดไปมันเหมือนกับยกตัวเอง ขนาดเราไปจดลิขสิทธิ์ทางปัญญา แล้วยังไงเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาถามว่า และเพลงเนี่ย ใครเป็นคนเขียน ผมเหรอเนาะเป็นคนเขียน แล้วใครเป็นคนร้องอ่ะ ผมนี่แหละเป็นคนร้อง เจ้าหน้าที่เขาถาม เจ้าหน้าที่เขาก็ถามว่า เขาก็ อย่างนั้นร้องให้ผมฟังหน่อย ไปจดลิขสิทธิ์นะ บางเพลงผมได้หลายหมื่น บางเพลงก็เป็นหมื่น ฝากกดติดตามทางช่องเราด้วย ให้เพื่อนๆกดไปที่ช่องสัญญาสุริยัน บทเพลงที่เราทำนั้นก็ทำเอง เป็นส่วนใหญ่ หมดเป็นแสนๆนู่นแหละ ถ้าเพลงไปซื้อแต่เขาอะไรไปจ้างแต่เขา มันก็ลงทุนเยอะ แค่นี้เราก็ หมดไปตั้งเยอะแล้ว กว่าจะได้มาเป็นช่อง ของเรานะครับ ฝากกดติดตามด้วย กดแชร์ด้วย นี่คือ คั่ว คั่วเห็ดตักแกกับพริกกับกระเทียมกับต้นตะไคร้ให้มันหอม แล้วก็สับปลาร้าหมกให้มันหอม ให้มันสุก แล้วก็ตำ นี่ครบ อันนี้ สากนี้เราก็ทำเอง เดี๋ยววันหลังเราจะพาท่านไปดู ครกใหญ่ที่สุดใน ในประเทศ แล้วสวยเราคิดว่าน่าจะ ไม่ธรรมดา เพราะมีนักเล่นการเมืองระดับสสระดับ สจมาเปิดดูแล้วครกเราทางทางทางฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube นะ แล้วได้อะไรกินข้าวล่ะเช้านี้ เพื่อนๆถามเพื่อนๆไง ย่า บางคนก็ ตอบมาแบบโกโก้โอ้ยเยอะแยะ แกงไก่ <laughs> แกงไก่ ต้มปลา ผัดขี้เมา ต้มมาม่าบางคนย่า <laughs> ก็อร่อย เอาขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันยาวเดี๋ยวจะตำนู่นตำนี่แล้วมันจะก็ยาวไป ฝากกดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube พิมพ์ไปเลยฮะที่สัญญาสุริยันฝากเพลงไอ้หนุ่ม สามพัน ปีและเพลงอีกเยอะแยะ เราเขียนเองร้องเองทั้งหมดแหละไม่ได้ไปขโมยลิขสิทธิ์ใครหรอก ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะจุ๊บจุ๊บแตนแตนแตนแต่แรแรแร แรน คั่วเห็ดตะแกจ้า